สวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิวง่ามนะครับ เป็นง่ามอัคคีนะครับวันนี้ผมจะพันอยู่หลายแบบนะครับ หลายสีนะครับ ท่านใดต้องการสีอะไรแบบไหนนะครับ ก็ ก๊อปรูปมานะครับ หน้าเพจนะครับส่งมาในแชทนะครับ จะทำให้ดูนะครับ ดูวิธีใส่ยางนะครับง่ามจะเป็นรูแบบนี้นะครับ ใส่ยาง ยางจะเป็น ล็อกลูกปืนไว้แล้วนะครับ ผมจะยัดลูกปืนไว้ให้นะครับ แล้วใส่ยางนะครับ ดึงนะครับ ใส่มือเดียวก็ดึงให้มันตึงๆนะครับนี่ กดกดลงไปนะครับ ให้มันขาดนะครับ ให้มันเป็นแผลกดเล็กที่สุดนะครับ ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ มันเล็กที่สุดนะครับ กดลงไปนะครับ บางคนกด ไม่ลงแล้วไม่ให้มันตึงมากมันจะเป็นแผลนะครับ เช็คดูก่อนนะครับมันจะเป็นแผล นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ มาจัดเรียงให้มันตรงนะครับ จัดเรียงให้มันตรง เรียงให้มันตรงนะครับ ถ้ามันตรงแล้วเราก็ดึงขึ้นนะครับ ล็อก ให้มันเหลือไว้สักนิดนะครับ เหลือไว้สักนิด ถ้าเราหยิบต่อไปเราขยับยางถ้ามันยางมันยาวนะครับเราจะขยับ ขยับลูกปืนขึ้นไปนะครับ หรือว่ายางมันเป็นแผลนะครับ ตรงนี้ยิงไปสักระยะนะครับ แล้วก็ขยับลูกปืนได้นะครับ ขยับขึ้นไป นะครับ ให้มันเท่ากันสองข้างนะครับ นี่ครับขยับ ครับ ได้แบบนี้นะครับใส่ยางเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนยางก็ ดึงออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดึงขยับไปเรื่อยๆนะครับ ยางมันเป็นแผลก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ว่ายางไม่ได้ระยะนะครับ ก็ดึงมาขยับถ้ามันยาวเกิน กำแล้วมันติดมือนะครับ ก็ ใช้กรรไกรนะครับ ใช้อะไรก็ได้มีดตัดออกนะครับ ตัดออกให้มันพอดีนะครับ ครับการใส่ยางก็ประมาณนี้ครับง่ามอัคคีนะครับ สวัสดีครับ